เก๊กไว้ก่อนอย่ามันไม่ล่ออันหนึ่งครับลุง
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เสียงมึงแหล่มากเลยนะลุง จบเอาไฟแช็กให้ ไฟแช็กให้เอาอีนี้
นี่เกือบนายตื้น
ดีมาก
เสียงมึงก็เละพอกันเลย
สวยสวยนะเนี่ย โอ้ย
เหมือนมีใครมาดึงคออุ้ยเอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว
ทำไมมันรู้สึกไกลๆ เฮ้ยมองไม่ชัดถอดแว่นแป๊บ
หายใจไม่ออก
ชแวบเห็นไหมตัวเอง
อุ้ยเก๊กอะไรกันนักหนา
ถ้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอเมื่อ 2-3 วันก่อนคิดแป๊บ
ช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อนว้าวแถวนั้นมีเรื่องกันหรือ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น เฮ้ยเขือหลบหน้าไปบอกกันสิค่ะคุณ
โอ้ยหน้าแป๊บ โอ้ยพวกมึงจะมองหน้ากันอีกนานไหมกูจะหายใจไม่ออกแล้วโอ้โหมีการซูมเข้าซูมออก ดึงคอกูอีก
กูต้องได้สูบก่อนไม่ได้ถ้ามันจะเสียชื่อเสียง
โอ้ยเหนื่อยไหมลิ้นไก่จะออกแล้ว
หัวหน้าแก๊งมาก็จะกัดตอบอีกเจอ
โอ้ยรวมแป๊บนึงลงเร็วเลยเรา
มีเรื่อง ลง แบบนี้ต้องมีเรื่องแล้วนี้คันไม้คันมือมาตั้งนาน
นี่เกือบตื้น
ดีมากเดี๋ยวคืนนี้จัดให้สองน้ำแล้วแบบไปอีกแล้ว
กูต้องไปล้างห้องน้ำอีกแล้วหรือ
อยากได้ใช่ไหมล่ะ
ดูหน้ากูด้วย
ก็มาสิ
เสียงคนละเสียงมิกกี้เมาส์นี่ยั่งแลเลยเอา
อย่า
ไม่เอาไม่ดีดีกว่านะน้อง
อะไรของพวกมึงเนี้ย กระดิกหัวนมสองครั้ง
โอ้ยโดนไหลแล้ว โอ้ยหกโลกูแกเหมือนเพลงพี่ตูนเลย
โอ้ยสงสัยกูจะไปเลี้ยงกันนะ
สุดยอดไปเลย แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้กูขึ้นรถก่อนละกันโอเคผมไม่รู้ไม่เห็นอ่านหนังสืออยู่
โอ้ถ้ากระดิกหัวนม
โดนแน่
ดูสิแก
เฮ้ยทุกคนมอง
มึงมึง
ดูตรงนี้
ทำไมเนี่ยไม่เคยเห็นคนหล่อเรื่องไหนฮะ
ต้องโดนพูดแหละดู
เฮ้ยเรื่องแบบนี้มันปล่อยไว้ไม่ได้เรื่องแบบนี้มันต้องมีเรื่องแล้ว
เอ๊ะโอ้ยขอมองเป้าหน่อย เล็กเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยผมดึงเข้าไปหน่อยละ
โอ้ เอาลูกน้อง
เอาไงฮะ
แก๊งเรา
บอกนะให้เอา
ไปแค่นั้นแหละ เอา โดนตบซ้ายหลบ
ตีบหน่อยนะ
หลบแล้วไงเด้อหลบ
ตบ ตีบ
หลบอีกหลบอีกหลบอีกได้
กันหมุนตัวจระเข้ฟาดหวง
ตบอีก
เล็กจังบิดไข่หน่อย
โอ้ยหมุนตัวเป๊บ
เสียงไม่รุ่งแม่ใช้ฮอนคูหน่อยไหม
โอ้ยเกนี่น่ะหลบหน้าแป๊บ
เหลือแค่เราสองคนแล้วนะไม่ต้องไปมองคนอื่นหรอกเหลือแค่เราสองคน
ชิบหายแล้ว แบบนี้มันไม่ได้
เอางี้จะไงต่อเหรอฮะ อุ้ยเอาไงจะมาดิ่งเงี้ยหรอ
เฮ้ยอย่างนั้นแหละโอ้ย โอ้ย
กระทีไหม โอ้ยเดียไม่ชอบใช้ความรุนแรง
นี่ ไม่ลูกน้อง ก็มันไป
ว่าไงจ๊ะพนมอุ้ยเอามาโอ้
ลุมมันอย่างนั้นแหละ
พวกเราไปพวก
ลุมเลยนะ
เสร็จกู
เราไปแทงให้เจ้านายเร็ว
ลุมเลยเหรอโอ้ยคิดว่าจะสู้กับเดียนหรอ
อย่างนั้นเลยพวกเราจับมันไว้โอ้ย
ท้ายประยมผมรายการ
อะไรวะเนี่ย มันทำอุ้ยโอ้ยมันทำได้ยังไงอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยระบมระบม
แล้วก็ต่อยอกสกนกหลัง เอาอีอย่าจับตัวเจ๊อย่าจับอย่าจับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ว่าอะไรโอ้ยระบมระบมไปเร็วพวกเราจับมันจับมัน
อย่ามาเบิ้ลมาทีละคนได้อย่าได้อย่าลืมอย่าลืมเจ๊เจ๊ไม่ชอบ
อย่าทำให้มันไปได้อย่า ไปอย่าไปโอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยหมูน
เจ๊ไม่เจ๊บอกเจ๊ ไม่ชอบ
โอ้ยโอ้โห
ม
เจ๊ไม่ชอบเจ๊บอกแล
กระเด็น
โอ้ย้โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักระบมไปทั้ง
ว เจ๊บอกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยไปเช็คไปเลย
ตัว โอ้ ยโอ้ย
มากันเยอะจังเลยนะจ๊ะ
นี่แก เช็คกันไม่หรอ
ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มเลียปากแป๊บ
เจ้าไงโอ้ย โอ้โจ้
ชาขยมไข่ท่าโนหนูนี้มาซาลาเปาสองลูก
เจ็บ
ก๋วยเตี๋ยวมันหนึ่งจานโอ้ย
โอ้ยระบมโอ้ยระบมโอ้ย
เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยระบมทั้งตัวโอ
อ้าว้นี่
ย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่อ้าวดูเจนะจ๊ะ
โอ้ย
นี่
ไม่ไหวแล้ว
เห็นไหม
โอ้โหมาเก๊กลอยกูดูอีก
เก๊กโลก่อน้
โอ ยกินโอ้โห
อุ๊ยเพอรุดแอป
ควันบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมปอดบวมนี่กู
เป็นยังไงบ้างล่อแค่นั้นแหละอ่ะแค่นี้จบเรื่องแล้วนะ โอ้ยเจอกันนะพ่อหนุ่ม
แค่คิดว่าแค่นี้มันจะจบเรื่องอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่เอาแกคืนแน่นอนโอ้
เดียนจะบอกอะไรให้นะ ถ้าหนูยังมายุ่งอะไรกับเดียนอีกแล้วก็คืนนี้เดียนจะอัดข้าวต้มมัดให้หนูนั้น3 คืนเลยนะเจอกันคืนนี้
คืนนี้เหลือง โอ้ไม่จริงคืนนี้เหลืองอย่างนั้นเหรอ
วันนี้ฟ้าเหลืองแน่นอน
ไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
อ้าววันนี้รู้สึกมี happy มีความสุขดูนั่นสิแกเขาจะโดนอัดข้าวต้มมัดด้วยแหละ
โอ้ไม่ มา
ไม่รู้เลยข้าวต้มมัดไม่อยากจะเชื่อเลยแน่แน่นอน
ไม่อยากกินข้าวต้มมัด